สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำภาพกันด้วยโปรแกรม Canva นะคะ เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วพิมพ์คำค้นหาว่า Canva ค่ะ เมื่อเกิดหน้านี้ขึ้นมาให้คุณเปิดเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยดาวน์โหลดนะคะ ให้เข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ จะสอนการดาวน์โหลดของ Canva ไว้นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้า Home ของ Canva นะคะ ให้คุณคลิกเข้าไปที่คำว่า Social Media ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วจะเกิด pop-up หน้านี้ขึ้นมา ให้คุณค้นหาคำว่า Facebook Post นะคะ แล้วเลือกดูทั้งหมดค่ะ ก็จะเกิดภาพขึ้นมานะคะ ให้คุณเลื่อนขึ้นค่ะ แล้วเลือกภาพที่คุณถูกใจนะคะ หลังจากนั้นคุณก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ภาพนั้นก็จะเข้ามาปรากฏอยู่บนแผ่นงานของ Canva นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรามาเปลี่ยนรูปเลยค่ะ ให้เข้าไปคำว่าแทนที่นะคะ แล้วจะเกิดหน้านี้ขึ้นมา ให้คุณเข้าไปที่คำว่าอัปโหลดค่ะ แล้วเลือกภาพที่คุณถูกใจนะคะ เห็นไหมคะว่าภาพก็จะมาปรากฏแทนที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นถ้าคุณจะเปลี่ยนสีค่ะ ให้คุณเลือกเข้าไปที่กลุ่มสีเลยนะคะ ก็จะเกิดสีต่างๆขึ้นมา คุณก็คลิกเลือกสีที่คุณชอบได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนที่ตรงไหนนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นเรามาเปลี่ยนตัวหนังสือกันนะคะ ให้คุณเข้าไปคำว่าแก้ไขค่ะ แล้วคุณก็เลือกประโยคที่คุณต้องการจะพิมพ์เข้าไปแทนที่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกตรงไหนนะคะ คุณก็สามารถทำเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อคุณพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเลือกฟอนต์กันเลยค่ะ ให้คุณเข้าไปที่คำว่าฟอนต์นะคะ แล้วเลือกฟอนต์ที่คุณต้องการเลยค่ะ เขาก็จะถามว่าคุณจะเปลี่ยนทั้งหมดไหม ถ้าเปลี่ยนทั้งหมดคุณก็กดลงไปเลยค่ะ หรือคุณจะเลือกฟอนต์ใหม่ก็ได้นะคะทำเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อคุณเลือกแล้วเขาจะถามว่าคุณเปลี่ยนทั้งหมดไหมนะคะ คุณก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องทำการ Export ออกไปนะคะ ให้คุณดูมุมขวามือค่ะ ให้กดเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเกิดหน้านี้นะคะ ภาพจะเป็น PNG นะคะ คุณก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เครื่องก็กำลังประมวลผลดาวน์โหลดให้คุณนะคะ โดยที่นำไปเก็บไว้ที่แกลเลอรี่ค่ะ เห็นไหมคะ ภาพที่คุณทำก็จะออกมาสวยงามดังที่คุณตั้งใจไว้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ